ปังปัวน่าจับตายอดวิวกันยาวๆ เพราะเพลงทำงานอย่างมีประสิทธิภาพซิงเกิลคนพอกระเทินของเมก อภิสิทธิ์ค่ายจอนนี่มิวสิกล่าสุดติด 3 ในมาแรงใน YouTube ขยับแซงเพลงศิลปินฮอตของเกาหลีไปอ่อยอด้วยน้ำเสียงของ เมกที่ใส่สุดแบบเค้นอารมณ์เล่นคำดึงจังหวะ ผ่อนหนักเบาได้ลงตัว เนื้อหาเพลงคมชัด คำสวยโดนโดนทั้งนั้น ดนตรีได้ อำเภอจินนี่ภูไทยเรียบเรียง ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณระดับยอนอบวกโปรดักชั่นที่จอนนี่ มือปราบอินดี้ดูแลละเอียดทั้ง location ถ่าย MV นักแสดงที่ได้บุ๊กสุภการคนแต่งเพลงนี้มาเล่นเป็นหนุ่มที่สู้คนมีฐานะไม่ได้ เลยต้องเสียแฟนปอซึ่งบุ๊กแสดงได้ดีมากๆขณะที่จอนนี่ มือปราบอินดี้เจ้าของค่าย เล่นเป็นเสี่ยมีฐานะที่ใช้เงินตบหัวคน เพื่อจะได้แฟนเขามาเชยชม แฟนๆดู MV เมนกันทะลักว่า ดูแล้วแทบร้องไห้ ทุกคนเล่นได้ดี ตีบทแตกมากก็ขณะที่ใน TikTok คนนำเพลงนี้ไปเล่นกันหนัก จนกลายเป็นกระแสดึงคนมาตามใน YouTube กระชากยอดวิวทะยานสู่ 3 ล้านวิวอีกไม่กี่ชั่วโมงแน่นอนโครเมียม จอนนี่มือปราบอินดี้ขาวขาวลูกทุ่งขาวเข้มข้นคนลูกขาวลูกทุ่งเพศขาวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับพอกระเทิง